สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์ป .6 วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการหาขนาดมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม โดยหาค่าของตัวที่ไม่ทราบค่า ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 14 พร้อมกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ครูพาวขอยกรูปนี้ขึ้นมานะ รูปนี้เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปหลายเหลี่ยมและนักเรียนสังเกตดูที่รูปนี้นะคะ ตัวที่เราไม่ทราบค่าคือตัวอะไรคะ ตัว A เนาะ ตัว A คือตัวที่ไม่ทราบค่าเนาะ เพราะว่าไม่มีขนาดองศาบอกเรา แต่มุมทุกมุมมีขนาดองศาบอกมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาในข้อนี้คือมุม A นะคะ ทีนี้รูปนี้เป็นรูปหลายเหลี่ยม เราอยากรู้ขนาดของมุมภายในเนาะ เราก็มานับก่อนว่า รูปนี้มีทั้งหมดกี่ด้าน จะได้รู้ว่าเป็นรูปกี่เหลี่ยมเนาะเริ่มเลย 1 ด้าน 2 ด้าน 3 ด้าน 4 ด้าน 5 ด้าน 6 ด้าน 7 ด้าน รูปนี้มีทั้งหมด 7 ด้าน แสดงว่าเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยม เพราะฉะนั้นนักเรียนเปิดกลับไปที่หน้า 10 เขาบอกว่าที่ตารางด้านบนเขาบอกว่ารูปเจ็ดเหลี่ยมมี 7 ด้าน แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม ภายในรูปเจ็ดเหลี่ยมได้ 5 รูป นำจำนวนสามเหลี่ยมที่แบ่งได้คือ 5 เนาะ ไปคูณกับ 180ครูพาเขียนก่อน 5 คูณ 180 ตัวหนังสืออาจจะไม่ชัดเจนเนาะเมาส์ก็จะเขียนลำบากนิดนึง 5 คูณ 180 จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย 900จะได้ทั้งหมด 900 องศา นั่นหมายความว่ารูปเจ็ดเหลี่ยมจะต้องมีผลรวมมุมภายใน 900 องศา เดี๋ยวครูพาวเขียนตรงนี้ก่อนเนาะว่าเจ็ดเหลี่ยม เพราะว่ามีด้าน 7 ด้านเนาะ ง่ายๆ ดูง่ายๆเลยอ่ะมันเขียนลำบากนิดนึงนะคะเจ็ดเหลี่ยมจะต้องได้ผลรวมคือ 900 องศา เพราะฉะนั้นเนาะ คำถามที่เขาถามนี่ ขนาดของมุมภายในก็คือตัวแปร A เนี่ยแหละตัวที่เราไม่ทราบค่าเนี่ย มันมีขนาดเท่าไหร่ วิธีการหาคำตอบของครูพราวง่ายๆก็คือ ในเมื่อทุกมุมเนี่ยเขาให้มาแล้วเนี่ย50 50เนี่ยที่เขาให้มาที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย50 50 220 120 120และ120ให้มาทุกมุมเลย ให้นักเรียนเนี่ยลองนำทุกมุมมาบวกกันสิคะ ว่าได้กี่องศา ลองบวกกันซิว่าได้กี่องศาเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ50บวก50ได้100 100บวกกับ220เท่ากับ320 320บวก120 3ครั้ง ได้ทั้งหมด680พอได้680ปุ๊บ นะ แต่สิ่งที่เราหาได้เนี่ยก็คือ เราจะต้องหาผลรวมมุมภายในเจ็ดเหลี่ยมนี้ต้องให้ได้ครบ900องศา ตอนนี้เราได้680องศาแล้วแต่มุมที่เราไม่ทราบค่าคือมุม A เนี่ย มันต้องมีขนาดเท่าไหร่ นักเรียนก็ลอง เอาอะไรคะ ลองเอา900ลบ680ที่เรานำทุกมุมมาบวกกัน ดูซิว่าได้เท่าไหร่900ลบ680ได้เท่าไหร่คะ220องศา หมายความว่ามุม A เนี่ย มีขนาด220องศานั่นเองอันนี้วิธีคิดง่ายๆเลยเนาะ นักเรียนก็เติมคำตอบลงไป ต่อมาคำถามต่อมา ผลรวมของขนาดของมุมภายใน อันนี้ก็เหมือนกับการคิด แบบที่ครูพาวคิดเมื่อกี้ก็คือนำทุกมุมนะ มาบวกกัน แต่ถ้าเกิดเขียนในรูปการบวกมันก็อาจจะยาวเนาะ บางคนก็อาจจะสับสนว่าเอ๊ะบวกไปแล้วหรือยังครูพาวก็เลย เขียนให้อยู่ในรูปการคูณซะอ่ะดูที่ มุมด้านบนสุดเนาะ50 องศา มุม 50 องศา มีกี่มุมคะ มี2มุม ก็เอา50คูณ2ใส่วงเล็บไว้ แล้วก็บวกกับอีก220คูณ2ก็มาจากมุมขวามือแล้วก็มุม A ที่เราหาได้220เนาะคูณกันนะคะ220คูณ2ก็มี2มุมนะคะ ใส่วงเล็บไว้ แล้วก็บวกกับข้างล่างนะคะที่เขาให้มา123มุมนำ3คูณ120นะคะก็จะได้คำตอบเหมือนกันคือ 900 องศานั่นเองนะคะอันนี้ก็คือวิธีการหาคำตอบ ง่ายๆนะคะนักเรียนอย่าไปคิดดูว่าเอ๊ะทำไมมันยากจังเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคิดแบบที่คุณครูพาวได้สอนไปนะคะในตอนแรกนะมันจะง่ายมากเลยเนาะอ่ะเราก็เขียนคำตอบ900 องศานั่นเอง ต่อ มายังอยู่ในหน้าเดิมนะคะหน้าที่14หน้าที่14เนี่ยเป็นรูปหลายเหลี่ยม ดูแบบนี้มันเหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมสองรูปนำมาต่อกันเนาะอ่ะทีนี้เรามาช่วยกันนับดีกว่าว่าไอ้คำว่ารูปหลายเหลี่ยมเนี้ย มันมีทั้งหมดกี่เหลี่ยมอ่ะลองนับด้านเนาะ1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้าน5ด้าน6ด้าน7ด้านและ8ด้าน รูปหลายเหลี่ยมนี้มีทั้งหมด8ด้านแสดงว่าเป็นรูปกี่เหลี่ยมคะ เป็นรูปแปดเหลี่ยม เพราะฉะนั้นรูปแปดเหลี่ยมอันนี้นักเรียนเปิดกลับไปที่หน้า10เขาบอกว่า ไอ้รูปแปดเหลี่ยมนี้มีด้าน8ด้านมุม8มุมเนี่ยแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ทั้งหมด6รูปนำจำนวนสามเหลี่ยมที่แบ่งได้6รูปไปคูณกับ180 6คูณ180มันได้1080เนาะอ่ะครูพาเขียนก่อนอันนี้คือรูป แปดเหลี่ยม เขียนยากนิดนึงนะคะลูก แป๊บนึงนะ เป็นรูปแปดเหลี่ยม <laughs> เมาส์ครูพาวมันเริ่มฝืดแหละอ่ะเป็นรูปแปดเหลี่ยมรูปแปดเหลี่ยมนี้แบ่งเป็นสามเหลี่ยมเท่ากับ6รูป นำ6ไปคูณ180เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย6คูณ180ได้1,080 องศา 1,080 องศาคือขนาดผลรวมมุมภายในของรูปแปดเหลี่ยมเพราะฉะนั้นรูปที่เราเห็นอยู่ในข้อที่3เนี่ยนะคะ เราจะต้องหาผลรวม ให้ได้ 1,080 องศา หาอย่างไรมาดูนะ นักเรียนรู้อยู่แล้วว่า สัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยสัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็นเนี่ยมุมเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เล็กๆเนี่ย ถ้าเขาไม่ให้ขนาดมุมมาเรารู้ไหมคะว่ามันคือ ขนาดเท่าไหร่ มันคือขนาด 90 องศาเนาะเพราะมันคือสัญลักษณ์ของมุมฉาก มุมฉากเนี่ยนักเรียนเรียนมาแล้วเนาะ มันจะมีขนาด 90 องศาเสมอ เพราะฉะนั้น นะคะสิ่งที่เราต้องการหาในข้อนี้ คือมุม M เนาะเพราะมุม M คือตัวที่เราไม่ทราบค่า โอเคดูนะคะ ขนาดของมุมภายในมุม M เนี่ยจะมีขนาดกี่องศา ให้นักเรียนคิดตามครูพาวนะลูก ครูพาวจะทำการแบ่งตรงนี้ฟึบ ฟึบ ฟึบ เมื่อดูจากสายตา นะ เนี่ยเส้นนี้เนี่ยมันเหมือนกับเนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนกับ นี่มันเหมือนกับมุมฉากสี่มุมฉากมาต่อกัน เนาะมุมฉากก็มีขนาด90องศา ตอนนี้ มีเขาเรียกว่าอะไรอะ มี3มุมฉาก1มุมฉากเท่ากับ90 2มุมฉากเท่ากับ เท่าไหร่คะ180เนาะ3มุมฉาก เท่ากับเท่าไหร่คะ270นี่คิดง่ายๆเลยเนาะเพราะฉะนั้น3มุมฉากเนี่ยที่ครูพาวติ๊กเนี่ย1มุมฉาก2มุมฉาก3มุมฉากที่แบ่งไว้ รวมกันแล้วได้270องศาแสดงว่ามุม M มีขนาด270องศานั่นเองอันนี้ดูแบบง่ายเลยนะ ต่อมาผลรวมของขนาดมุมภายในคิดยังไงเอ่ย นับนะคะว่ามีกี่มุม เนี่ย1มุม2มุม3มุม4มุม5มุม6มุมมีมุมฉาก6มุมแต่ละมุมฉากมีขนาด90องศาก็เอา6คูณ90นะคะแล้วก็บวกกับ270มาจากไหนมาจากนี่ เขาเรียกว่ามุมกลับมาจาก270องศานี้1มุม กับมุมฉากที่เราหาได้มุม M ตรงนี้เนาะ เอาลบก่อน นี่ ที่เราหาได้จากมุม M ตรงนี้มีขนาด270องศาก็มี2มุมก็เอา2คูณ270คำตอบจะได้เท่าไหร่คะ ก็จะได้1,080องศานั่นเองนะคะนักเรียนก็สามารถเขียนคำตอบไปได้เลยนะคะอันนี้วิธีคิดแบบง่ายนะต่อมา เปิดไปที่หน้า15ให้นักเรียนดูตารางเลยนะคะ ด้านบนนักเรียนไม่ต้องไปทำนะลูก มาดูที่ตารางเลยตารางอันนี้ขอให้นักเรียนหาผลรวมของมุมภายในนะคะก็เราก็จะวนกันอยู่ในเรื่องนี้เนาะหาผลรวมของมุมภายในของแต่ละรูปแล้วก็ขนาดของมุมภายในแต่ละมุมนะคะ ข้อที่1 รูปแรกเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยผลรวมของขนาดมุมภายใน มันต้องให้ได้เท่าไหร่คะ ต้องให้ได้180องศาเพราะอะไร มีด้าน3ด้านมีมุม3มุม นะคะขนาดผลรวมต้องให้ได้180องศา เขียนลงไป ต่อมาช่องต่อมาเขาถามเราว่าแล้วขนาดของมุมภายในแต่ละมุมล่ะมีขนาดเท่าไหร่นี่แต่ละมุมก็คือ3มุมเนี้ยแต่ละมุมขนาดเท่าไหร่คิดง่ายๆเลย เป็นรูปสามเหลี่ยมมีด้าน3ด้านมุม3มุมเอา180หารอะไรคะ เอา180หารอะไร หาร3เลย180หาร3ได้เท่าไหร่คะ ได้60องศาแสดงว่าแต่ละมุมมีขนาด60องศานั่นหมายความว่ามุมนี้ก็60องศา มุมนี้ก็60องศา มุมนี้ก็60องศา3มุมรวมกันคือ180องศา นะคะเขียนลงไป ต่อมารูปที่2รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีด้าน4ด้านมีมุม4มุม รูปนี้แต่ละมุมเป็นมุมฉาก แสดงว่าผลรวมภายในต้องมีขนาดกี่องศาเอ่ยเนี่ย อันนี้90 90 90มีอยู่4มุม94 36 90คูณ4ก็ได้360องศาอยากรู้ แต่ละมุมก็เอา360หาร อะไรคะหาร4ก็จะได้90องศานั่นเอง ต่อมารูปที่3รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า มีด้าน นะคะ มีด้านทั้งหมด5ด้านนะคะ เราอยากรู้ว่าผลรวมของมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามีขนาดเท่าไหร่ ทำยังไงคะ ทำยังไงเอ่ยช่วยครูพาวคิดหน่อย ก็ มีทั้งหมด5ด้านนะคะ แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมภายในได้3รูป ถ้าครูพาวจะบอกว่าวิธีการคิดผลรวมภายในอ่ะถ้าเกินมากกว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะต้องใช้สูตรอะไรสูตรก็คือ เอาจำนวนด้านลบออกไป2อย่างรูปนี้มีทั้งหมด5ด้านเนาะมีทั้งหมด5ด้าน1 2 3 4 5มี5ด้านลบออกไป2เท่ากับ3 3อันนี้คือแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมข้างในอ่ะได้3ลูกนำ รูปสามเหลี่ยมที่ได้3ลูกไปคูณกับ 180 องศา จะรู้ว่าผลรวมมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมนี้คือเท่าไหร่ 3 คูณ 180 ได้ 540 อยากรู้ว่าแต่ละมุมมีขนาดกี่องศาเนี่ย แต่ละมุมเนี่ย มุมนี้ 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 5 มุมนี้ แต่ละมุมมีขนาดเท่าไหร่ เอา 540 องศาไปหารกับ 5 นั่นเอง ได้เท่าไหร่คะ ได้ 108 องศา ทีนี้นะคะ ครูพาวเนี่ยยกตัวอย่างให้หนูแค่ 3 ข้อนี้นะคะ หนูลองไปทำต่อด้วยตนเองในหน้าที่ 16 แค่นี้นะคะ เนี่ยมีไม่เยอะเลย นักเรียนลองหัดทำนะคะ หัดทำด้วยตนเอง ถ้ารูปไหนนักเรียนไม่รู้ว่าเราจะหาผลรวมมุมภายในได้อย่างไร ใช้สูตรครูพาวก็คือนำจำนวนด้านที่เรานับได้ เช่น รูปหกเหลี่ยมมีทั้งหมด 6 ด้าน นำ6ไปลบ2ก็คือรูปทุกรูปต้องลบออกด้วย 2 ถึงจะรู้ว่ารูปสามเหลี่ยมภายในรูปนี้มีกี่รูป ครูยกตัวอย่างเช่น รูปหกเหลี่ยมด้านเท่า มีด้าน 6 ด้าน เอา 6 ไปลบ 2 ก็จะได้ 4 นำ 4 ไปคูณ 180 ก็จะได้เป็นมุมภายในคือ 720 จากนั้นอยากรู้ขนาดแต่ละมุม ก็เอา 720 ไปหารกับ จำนวนอะไรคะจำนวนเหลี่ยมจำนวนด้านก็คือหาร 6 ก็จะได้เป็นมุมนั้นๆนะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ด้วยตนเองหน้าที่ 16 นะคะ ใครมีอะไรสงสัยสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ